สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กันในช่อง Sakura Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาสอนเพื่อนๆหาเงิน ห้าหมื่นห้าแสน บาทภายในหนึ่งนาทีเลยนะคะ ก็อย่าลืมมาตึกตรงนี้เลยนะคะ นี่แล้วก็เข้าไปในตึกนะคะ ขึ้นบันไดสามขั้นนะคะ เดี๋ยวตรงขึ้นบันไดนี้เราขอเพิ่ม speed นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงชั้นสามแล้วนะคะ ก็เข้ามาข้างในนี้นะคะ แล้วก็ไปยืนตรงโต๊ะที่สามนะคะ แล้วก็กดบินนะคะ แล้วก็ให้หัวมาชนตรงบนเพดานนี้นะคะ แล้วก็เงยขึ้นแล้วก็กดบินพุ่งแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เงินมาแล้วห้าหมื่นหรือว่าห้าแสนบาทก็ไม่รู้แหละ แต่ก็ได้เยอะอยู่นะคะ ก็ลองทำกันดูนะ ง่ายๆไม่ต้องสลับตัวละครอะไรแล้วนะคะทำได้ภายในหนึ่งนาที ใครมีไอเดียเจ๋งๆก็คอมเมนต์บอกเราได้นะคะ